ค่ะชื่อนิต้านะคะ มาจากประเทศนอร์เวย์ค่ะ โอ้ไม่ได้นับเลยอะ11 12ชุดปะคะ เยอะมากเพราะมีลายให้เลือก มีสีให้เลือก แล้วก็ทุกคนก็ช่วยดีมากค่ะ หยิบสีหยิบ ชุดมาใหม่หยิบไซส์มาใหม่ให้ดีมากๆค่ะ อ๋อ จะชอบแบบทิ้งตัวหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดแบบมีโบรัดข้างหลังให้มันเข้ารูปก็ดีค่ะ ได้ไปค่ะเพราะว่าแฟชั่นน่ารักมากมีสี สวยๆแล้วก็ดูแบบเออออกไปกินข้าวอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่สบายค่ะเนื้อผ้าดี แบบนี้ค่ะนี่ มันจะทิ้งตัวเป็นพลีทแล้วมันรู้สึกเหมือนกับแบบ เวลาท้องใหญ่ขึ้นก็จะใส่สบายเนื้อผ้าดีค่ะเนื้อผ้าดีนุ่ม ใส่สบายมากค่ะ ใส่สบายมากๆแล้วเวลาท้องโตขึ้นมีแค่6 เดือนนะคะท้องโตขึ้นมันก็จะเข้ารูป มันทิ้งตัวเพราะว่าถ้าเกิด มันแบบรัดแล้วบางทีเราแบบตัวสั้นอย่างเงี้ย มันจะดูแบบอวบไปเลยแต่ถ้าแบบทิ้งตัวอย่างเงี้ยมันดูแบบ ตัวยาวกว่าที่ใช่ใช่มีซิปให้นมด้วยค่ะสะดวกสบายมากมีทั้งสองข้าง ดีมากเลยค่ะชอบ ชอบเลยอะแบบมาที่นี่เพื่อสิ่งนี้เพราะมีชุดให้นมได้แล้วก็ใส่ตอนท้องก็ได้ใส่หลังคลอดก็ได้ ตั้งแต่เข้าร้านมานี่ก็แบบประทับใจ <laughs> ร้านน่ารักมุ้งมิ้งมาก <laughs> สีชมพูแล้วก็ เออ เข้ามาปุ๊บเขาก็ถามเลยว่าจะเอาอะไรยังไง ดูแลอย่างดีค่ะบอก แฟนมาด้วยเขาก็ได้นั่งพักผ่อน แล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือ ช่วย ดูไซส์ให้ดูทรงให้เลือกสีช่วยแนะนำว่า ทรงไหนดูน่าจะดูดีทรงไหนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่ามันมีหลายแบบเยอะมากเพราะฉะนั้นเลือกแบบโอ้โห Dette er en graviditetsbutikk med mulighet for ammekjoler. Veldig, veldig fin liten butikk som er i midten av Bangkok. Veldig lett tilgjengelighet med taxi. Det er mange forskjellige kjoler, mange forskjellige typer, passform, fasong. Stort sett så klarer nok alle å komme seg inn i disse. <laughs>
ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ